กำลังจะข้ามไปเกาะช้างนะครับ วันนี้เราเอารถตู้มานะครับ จอดอยู่ตรงนั้นรถตู้นะครับ เตรียม นำรถตู้ข้าม พาญาติพี่น้องไปเที่ยวนะครับผม ขั้นตอนการข้ามก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมจ่ายเงินนะครับผม อยู่ตรงประตูทางเข้าแจ้งจำนวนผู้โดยสารนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับ แจ้งจำนวนผู้โดยสารนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่แคชเชียร์ก็จะเช็ค ว่า จำนวนนี้ ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็จ่ายเงินเขาก็จะมีสลิปให้เรานะครับผมพอมาถึงด่านที่2นะครับ ก็จะเป็น จุดตรวจคนนะครับผมว่า ครบหรือเปล่านะครับผมเกินไหมขาดไหมหรืออะไรนะครับผม ถ้าผ่านตามจำนวนเสร็จปุ๊บเราก็มาต่อแถวนะครับ ต่อแถวกันอยู่ที่ อาคารด้านหลังนะครับ ต่อแถวอยู่อาคารด้านหลังเรียงแถวกันเสร็จสรรพนะครับ แล้วก็เอารถ เรียงเข้ามาข้างในนะครับ บางคนก็ขึ้นข้างบนนะครับ ไปถ่ายรูปนะครับผมเซลฟี่นะครับ <coughs> พอเสร็จสรรพปุ๊บเขาก็เอารถเข้ามาจอดข้างในเรียบร้อยนะครับผม เตรียม ข้ามเกาะกันนะครับ รถเข้ามาเต็ม <coughs> ก็ ออกเดินทางครับตามรอบนะครับ
แต่แม่บอกไม่มีอะไรกิน ไม่ได้
และก็ตอนนี้ ก็จะมีเรือที่ข้ามไปเกาะแล้วนะครับ ในส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะ ตีเรือกลับมาที่นี่นะครับ สวยงามอยู่นะครับ ก็ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ตั้งแต่ออกเดินทางจากต่างจังหวัดมา เมื่อคืน4 ทุ่มตกตลอดทั้งคืนนะครับเพิ่งมาหยุดตกตอนนี้แหละ แล้วก็จะเห็น เมฆหมอกนะครับ ทับสลับกับขุนเขาเกาะของเกาะช้างนะครับผม สวยๆนะครับ แต่เราจะไปใช้ชีวิตอยู่บนเกาะกัน4 วัน 3 วัน 3 คืน 4 วันนะครับ3 คืน 4 วันเราจะไปอยู่บนเกาะนะครับ ถ้าใครเอาเบ็ดตกปลามาก็ หากินกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้พูดลิ้นแข็งๆสักหน่อยเพราะว่าเหนื่อยนะครับ ทั้งขับรถมาด้วยนะครับเพิ่งมาถึงก็อยากเก็บ <coughs> ภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง ถึงจะไม่มี คนบอกว่าถ่ายไว้ดูเองก็ใช่ครับถ่ายไว้ดูเอง600กว่าคลิปแล้วครับ ทำเองนะครับ เอาคลิปนู่นคลิปนี่มาลงผสมผสานกันไปนะครับเก็บไว้ดูเองนะครับ สนุกสนาน <coughs> ก็อยู่กันข้างบน เอ๊ะป๋าเหนื่อยไหม
<laughs> ไม่ครับ
ไม่ครับอันนี้ป๋าชื่ออะไร
ฮะ
ป๋า
ชื่อตัวไหน
ชื่อป๋าเลย <laughs> นี่เป็นเสื้อ
ชื่อตุ๋ม
ยุคตั้งแต่ปี16ถึง 17ยุคซีโรดเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
เป็นอินซีตัวเก่านะครับผม
ครับผม
แล้วก็ของป๋าชื่ออะไรนะป๋าที่นั่งมากับผมนะ
เอ่อ
จะใส่ของอุบล UMT ตัวใหม่
ต้อมต้อม
พี่ตั้ม
ต้อมต้อมชื่อต้อมต้อม
พี่ต้อม วันนี้ผมก็เอามาตอนนี้ไลฟ์ YouTube
โอ้ สุดยอดเลย
ตอนนี้เรือกำลังเดินทางแล้วครับก็เร็วนะ
เดี๋ยวครับ
ไม่ได้ช้านะครับเร็วนะ
เออไม่เหมือนเมื่อก่อน หรืออาจจะเป็นไม่ใช่ช่วงเทศกาลก็ได้
อ๋อ
<laughs>
รถก็เยอะนะครับคนก็เยอะนะครับ
คนก็เยอะ
อ่ะเดี๋ยว มาดูด้านหน้ากันดีกว่านะครับผม <coughs>
พัฒนามากเลย
เรือออกมาแล้วนะครับ
มาบ่อยไหม
มาอยู่แต่ว่าไป แหลมงอบไปตรงนู้น
ไปทางนู้น
ครับ
เราชื่ออะไรนะ
ออฟ
อ๊อฟ
ครับผม ไปแหลมงอบแล้วก็ไปนอนอยู่ศาลกรมหลวงชุมพร
โอ้
จะเป็นลานจอดรถทัวร์แบบนี้แหละ ครับ แล้วก็วันนี้มีฟาร์มเฮาส์อุ่นจากเตานะครับผม <laughs> เตรียมฟาร์มเฮาส์ไปส่งที่เกาะนะครับ คนส่งก็หล่อนะครับคนส่ง ขายตรงนี้ได้เลยไหมพี่ เดี๋ยวจะอุดหนุน <laughs> หิว <coughs> มาแล้วนะครับมาแล้วอีกหนึ่งลำนะครับ ออกมายังไม่กลางเท่าไหร่นะครับถ้าโทรศัพท์ร่วงไปนี่ชิบหายเลยนะครับ <coughs> รถทั้งรถทั้งคนเนี่ยรวมกันเนี่ย 1,000นะครับผมมา11คนนะครับ โอ้ตรงนี้เป็นคลื่นด้วย เป็นคลื่นน้ำนะครับตรงนี้ ยัง รู้สึกได้เลยนะครับ ความเร็วประมาณ 40 น็อตได้มั้ง30 น็อต40 น็อตนี่แหละ ความเร็วนะครับ นี่ก็เป็นผู้โดยสารนะครับรถตู้นะครับ ถ้าคนไม่ชินก็ เมาขึ้นเหมือนกันนะครับ <coughs> โอ้เป็นคลื่นสวยงามมากนะครับ ทฤษฎีโลกกลมโอ้ยแมงกะพรุน เห็นแมงกะพรุนด้วยนะครับเมื่อกี้นี่ <coughs> เกาะนี่ก็สวยนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ 7 นาฬิกา นิดๆ 8แล้วมั้ง จะถึงเกาะแล้ว เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากัน นี่คือด้านหน้าของเรือนะครับเขาบอกว่าห้ามเดินผ่านนะครับแต่ผมจะเดิน อยู่แค่นี้นะครับ เขาบอกห้ามออกนะครับ นี่เขาเรียกหัวเรือ มีแมงกะพรุนด้วยเมื่อกี้นี่เห็นแมงกะพรุนด้วย ได้ยินเสียงลมไหมครับ ลมแรงมากครับตอนนี้ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ พอแค่นี้แหละ เดี๋ยวไปไลฟ์ต่อใน Facebook